หนูกำลังจะสอบเข้ามหาลัยที่เด่นด้านนิเทศศาสตร์เพื่อที่สักวันหนูจะได้ร่วมงานกับพี่ค่ะ
แต่คิวพี่แน่นมากเลยนะ น้องรอไหวเหรอ
ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนเหนื่อยเท่าไหร่ หนูก็จะรอพี่ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะ แม่ นี่แม่ทำอะไรอ่ะ
นี่ลูก นี่ม.3แล้วนะ วันวันมัวแต่หมกมุ่นกับสิ่งพวกนี้อยู่นั่นแหละ เป็นติ่งแล้วได้อะไร วันวันมัวแต่กรี๊ดกร๊าดวี้ดว้ายบ้าผู้ชายอยู่นั่นแหละทำไมไม่เอาเวลาไปอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้ามหาลัยฮะ
แล้วแม่อะไรมาตัดสินว่าถ้าหนูเป็นติ่งแล้วหนูจะสอบเข้ามหาลัยไม่ติด
เชอริลินได้ งั้นลูกก็ลองสอบให้แม่ดู คณะนิเทศศาสตร์
เห็นไหมแค่เนี้ยก็สอบติดแล้ว
ลูกติดเพราะลูกตั้งใจอ่านหนังสือต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นติ่งเลยไอดอลของลูกน่ะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการทำมาหาเงินเลยนะ
ก็แค่เงินปะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะหาให้แม่ดู ขอทางหน่อยค่ะ
นี่มันบ้านแฟนสายในตำนานไม่ใช่เหรอวะ
นะคะ ดูเชอริลินเนี่ย น่าจะเสียเงินกับพวกของไร้สาระแบบนั้นเยอะนะคะเนี่ย
พี่มนต์คะ หนูก็ใช้เงินของหนูเอง ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลย
งั้นเธอก็คงไม่มีงานประจำนะสิ ไม่งั้นจะมีเวลาไปเป็นติ่งดาราเขาไปทั่วได้ไง
ประทานโทษนะคะ หนูเพิ่งเซ็นสัญญาเป็นพิธีกรประจำรายการทีวี รายได้หลักล้าน
วันมะรืนลูกมีสัมภาษณ์ด้วยไม่ใช่เหรอ
เป็นติ่งแล้วน่าภูมิใจตรงไหน มาทำเป็นอวด
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นพิธีกรที่จะมาสัมภาษณ์คุณในวันนี้
นี่น้องไว้ผมยาวแล้วเหรอครับ
พี่จำหนูได้ด้วยเหรอคะ
น้องเคยเขาดาวให้พี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องเคยบอกว่าสักวันน้องจะมาร่วมงานกับพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องก็เคยบอกว่านานแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนน้องก็จะรอพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ทำให้เรามีวันนี้
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ